ไอ้ตรงที่ผีอยู่มันจะมีของสำคัญอยู่
อุ้ยอุ้ย
ขอพัฒนาไม่น่าก่อน เฮ้ยมันมาหามึงว่ะไอ้บูมมึงมันหามึงวิ่งมาแล้ว
อยู่ ชิบหายแล้ว อุ้ยเสียงใกล้มาก
อยู่ข้างหลังเรามิว
เออ
ไอ้
เสียงเพลง
เสียงเป็นไอ้เพิ่งเคย
มาแล้ว
เสียงแม่งงี่ขึ้นมา
เอามิว แล้วมึงอ่ะ มีแค่ลีโอเนี่ย
เอา เดี๋ยวมันก็มาเอง นั่นแหละ
เอ้า
ไหนอ่ะ
มันเป็นมุมมองแต่มันไม่เป็นมุมมองไอ้เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มันเป็นมุมมอง
อันนี้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไง
เออมันเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไง
เดี๋ยวมันจะโกงเกินแบบหันหลังแล้วก็มองผีอย่างเงี้ย
เออ
มีเปิดไฟฉายแล้วเนี่ยหรือว่าผู้เล่นใหม่ไม่มี
นี่ไงกด F นี่ไง ได้ปะ
อ๋อ ได้ได้
ไป
เออ
ต้องไปบ้านนั้นใช่ไหม
เออกดชิปเพื่อวิ่งนะลีโอ ระวังหมดด้วยล่ะ นี่วิวเห็นไหมอ้าวโอ้โหวิวเยอะวิวเห็นไหมเนี่ยเรา
กูกำลังตามอยู่
มีผู้นำแล้วเนี่ย
ติดอะไร กูต้องทำแผนที่แล้วว่ะ
ไม่มีแผนที่
อันเนี้ยมีโอกาสที่จะมีบอสสูงมากนะคะ
จำไม่ได้ละ
ขึ้นไป
เปิดดิ
ทางโคตรแคบเลย เสียวตกเหลือเกิน
คนจริงเขาไม่เปิดไฟเล่น
เอาก็
มองไม่เห็น
กด F ออกดิเออแล้วก็นำหน้าแค่นั้นเอง
มองโคตรยากอะ
เอา แล้วมิวไปไหนอะ
อยู่นี่ไง โอ้โห
อืม
มันตัวมันซ้อนกัน
ไหนอะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยให้เราไปตรงนู้นเหรอประตู
เดี๋ยวพึ่งดิกูยังไม่ไปเลย
เดี๋ยวไปสำรวจกันนะข้าง
ไหนอะอยู่ไหนกัน
ๆมีอะไรเปล่า
อ๋อนี่
ไม่มีนะไม่มีอะไร
ข้างหน้าแล้วข้างหน้าคืออะไรอะ
พระเจ้าให้เราไปไปวะ
เออมาบอก มันมีเดี๋ยว
ไอตอนที่เราเข้ามา มันเป็นปราสาทไม่ใช่เหรอทำไมเราเข้ามาปุ๊บแม่งกลายเป็นอันนี้ มันต้องมี jump scare ว่ะ
อุ้ย มีเมื่อกี้ไฟดับ
โอ้โหเชี่ย นี่มันซ่องกะหรี่ชัด
โอ้โหไม่ต้องเซ็นเซอร์ยับๆเลย
ๆเว้ย อ๋องั้นก็เออมันเรียกว่าเออซ่องอะไรอะอ๋อซ่องหอนางรมเออนี่ว่าหอนางรมดีกว่ามันจะง่ายกว่านะ
เอ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ มีร่องตรงนี้ด้วย
อะไร
ไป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 ต่อไปต่อไปต่อเฮ้ยเมื่อกี้ไฟ
ไปไป
เมื่อกี้ไฟกับพริบ
ตาม
ย่าเริงรมย์
ข้าพเจ้าเดินตามมา
นี่ไงเดินตามลีโอเนี่ย พาหลงมาเนี่ย
โอ้ยว้าว นอนแล้ว
ไม่นอนไม่นอน
เพื่อนประตูประตู
ไหนอะ
นี่นี่นี่ประตู
เอ้ยอยู่ไหนกัน
ลีโอ ลีโอทำอะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยวมึงไปไหน
วิววิววิวลงวิวลงวิววิวลง
มานี่นี่นี่ประตู
ด้วย
อ๋อเออมันล็อกอยู่นี่หว่ามันต้องหากุญแจ โอเค
ไม่ไปอีกทางเนี่ยเนี่ยเปิดไว้อยู่ แล้วกูก็เจอแบบจำสแกร์
เสียงอะไรวะ
แน่เลย
เสียงอะไรวะเมื่อกี้โคตรดัง เสียงอะไรวะเมื่อกี้โคตร
อุ้ย
นี่
ดังคือ
อยู่ไหนกัน
อยู่ที่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไอ้มิวเปิดดิ
โอ้โห นี่ต้องหากุญแจแถวนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห มีของรักเพื่อนซ้ายขวาใจดี
กูเปิดแล้วกันนะ
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
ไป
เฮ้ย อะไรเนี่ยมิวรหัสป่ะ
เฮ้ย
ไม่ครับพูด
รหัสไม่เหรอ
เออถ่ายถ่ายมาหน่อยก็ได้นะ
อะไร
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปไป
กูจำได้แต่เลขแปด
เออ
มีเลขแปด
เอ้ยเลขห้ามีเลขห้าด้วยไอตัวสุดท้ายเป็นเลขห้าเฮ้ยอย่าบังดิอย่าบังที่จะถ่าย
ใช่ อันนี้
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปแล้วก็ใช้ Google แปล
เออ
แป๊บนึงนะกล้องถ่ายรูปกูอยู่ไหนวะโอเคอยู่นี่
อันนี้ห้าห้า
มีอะไร685เหรอ หรืออะไรวะ
เพื่อน พี่ไอ้ขี้นี่ แม่งจะสแกนในตู้เนี้ย
นะไม่เห็นมีอะไรเลย
เออไม่เห็นเลย
เออเอาตู้จุดมาแม่งเจอ
ในโกหกเพื่อน
คือไอเลียวก็เห็นนะเมื่อกี้มันเดินผ่านอยู่
เดินผ่านอะไม่เห็น
หน้าขาวๆเลยไม่ยิ้มด้วยยิ้มให้กู
ตีด
เออซีด
เอ้ยอ้าวกูมา
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
มาเร็วเพื่อน
เพื่อน
อะไรอะ
เพื่อนอยู่ไหนกัน
อะไร I need
เพื่อนอยู่ไหนกันเฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เอ้ยนั่นไงเห็น
มามาเดินเดินมาตรงทางซ้ายดิมานี่มามันมีประตูอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วครับ
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เมื่อกี้แม่งโผล่หน้าเลย เนี่ยตรงที่ นั่นนะ
รอดูก่อน
อะโหล
คาบเสียงหวานด้วยแล้วเนี่ยครับ
ให้ทำอะไรอ่ะ
มันบอกว่าอะไรอะ
เมื่อกี้
Object
ใช้มือเหรอ
มันบอกว่ามันต้องการโค้ด
นี่ไง เป๊ะมึงถ่ายรูปไว้ใช่มึงถ่ายรูปไว้ไม่ใช่เหรอไม่ใส่ดิ
เออแล้วใส่ยังไงอะ
ก็นี่ไงมันมีนี่เหรอเออมันมีตัวสอดอะไรบ้างมึงส่งมาให้กูดิ
อ๋ออ๋อ อ๋อนี่ไงต้องเอาไฟฉายออกก่อน โอเคอันนี้ อันนี้
เออไอตัวยาวๆใช่ผีป่ะ ที่กู
อันนี้ แล้วก็อันนี้
เดี๋ยว
เอ้า ก็กดไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้ทำไมไม่ได้วะ หรือว่าใส่ผิดอัน อันนี้ อ้าวริโอออกไปทำไมนะอ๋อมันมีอันเหมือนกันนี่หว่า อันนี้ แล้วก็อันนี้ นี่ไง
โอ้โห
เนี่ย ไอ้ยาว
จะแรงเหรอ
เออ
โคบา ไม่เห็นหยิบได้เลย
มอบให้กับผู้กล้า
ไอคอบามันไว้ไออ๋อมันไว้งัดอันนั้นนี่หว่า
หยิบไม่ มันหยิบไม่
ไอ้งับ
หยิบไงอ่ะ
ได้อ่ะ
ประตูอ่ะไอประตูที่ปิดอ่ะ
เออ
มันหยิบไม่ได้อ่ะ
มันหยิบยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาที่หยิบคอบาไม่ได้
ต้องเติมป่ะถึงจะหยิบอ่ะ
กูหยิบ กด E ป่ะวะ กด R กด T ตอนนี้กูได้แล้วคอบา
กดอะไร
ยูพิปนี่
กดอะไรอ่ะ
ไม่รู้กดมั่วๆกด F กด E มั้ง
อีไม่ได้
กด E แล้วก็กด G อ่ะขึ้นมามันจะมีแท็บ
ได้ได้แล้วได้แล้วแล้วก็กด G ให้ของอ่ะแล้วก็ใช้
อ๋อนี่ไง crowbar นี่ไง equip
เพื่อนมึงดูดิถ้าเราหยิบคอบาปุ๊บแม่งมืดเลย
ก็ไม่มีคนถือของอ่ะ
มาละเดี๋ยวถึงไป
เออถือแลนเทิร์นดิ
เดี๋ยว ไปเลย
นำไปเลย
ไปดิ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวนำเลย
ไอ้ผีตัว ไอ้ตัวยาวๆนี่ใช่ผีป่าวะ ที่มันมา
หยิบคอยาว
เออ
นี่คอบาใช้
นี่ปะ งั้นเลย
ชึกชึกหาย โอ้โหวันนี้จะเป็น boss fight แน่นอน
เอ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
มีพระ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อุ้ย
โปรดมอบพลังให้ข้าด้วย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ไอ้กูเจอผี ไอ้คิวเจอผีอ่ะไอ้ตัวสูงสูงเนี่ย
ตัว ตัวใหญ่มากใช่ไหมลีโอเมื่อกี้ตัวใหญ่มาก
ใช่ ไม่กูกำลังอ่านเลยไอ้ตรงเนี้ยแล้วมันก็โผล่มาข้างหลัง
เมื่อกี้ตัวใหญ่มาก
อุ้ย
เปิดดิ
ไอ้มิวเปิด
อ๋อเปิดดิ โอเคเอ้า
เอ้า
จะเปิดทำไม
อุ้ยมันมีเสียงอ่ะ
นี่ไม่มีนะ
มาบวกเลขดิ เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โห
อ้าว
อ่า
เฮ้ยใคร ปิดประตูตรงนี้เนี่ย เอาเฮ้ยเปิดประตูดิ ปิดทำไม
มันปิดเอง มันปิดเอง
ปิดเองเหรอ
เออ
อ้าวเหี้ยแล้วกูอยู่คนเดียว
เฮ้ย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 ข้างหลังข้างหลังวีโอข้างหลัง
ขอให้โชคดี
กูเห็นแล้ว
มาเป็นตัวเลย
มาดีมาดีไม่กลัว มาดิ มาดิมาดิมาดิไม่กลัวหรอก
โอ้ยเหี้ยแล้วแม่งทิ้งกูไว้ไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้ยนี่ไงเปิดแล้ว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 
โอ้โหแม่งขังไว้นี่หว่า
เป็น
มีไปบวกเลขดิมาเข้ามาบวกเลขรหัสอะ
แล้วรหัสใส่ตรงไหนอะ
4 บวก 4 บวก 1เท่ากับอ๋อ5 5 4 7แล้วก็
แปด 5478
5 4 7 8
5478 5478ใส่ไหนอะ
มัวมิวมึงมั่วป่ะเนี่ย
เดินไปห้องอะ
ใส่ไหน
เก้านี่เหรอ9478
ห้า
มันห้าไม่ใช่เหรอ
ไอ้เนี่ยสี่บวกสี่
โอ้สี่เออเก้าเก้าละ9 4 7 8โอเคโอเค
เออเก้า โอ้คณิตศาสตร์
อันนี้สามไม่แม่งไม่ได้เรียนแทบไม่ได้เรียนเลยนี่หว่า เออเราก็เรียนนะ
เออ
ใส่ไหนอะ
My friend to one talk to
นี่ไง ใช่ความจริงตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนกันอะ
ลีโอ นี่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 
วันหัวใจกูตึก
เสียงน้ำดิ เออ
แห่งความจริง
เมื่อไหร่แม่งจะ มาฆ่าวะ อยากเจอว่ะ
มันต้อง chapter 2เว้ยที่กูเจอมา
ครูแต่อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยเหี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 ้ยแม่ง
ตก ลีโอก้มหน้าทำไมอ่ะ ลีโอไปไหน
เดี๋ยวไปไหน น่า
นี่ไง
ใส่โค้ดไป
โอ้โห เลข
เฮ้ยแต่ว่าไอตอนเราไปมันกลับหัวด้วยมันอาจจะต้องใส่สลับกันหรือเปล่า
5478 8
เก้าอะไร
8749
9 9 4 7ใช่ไหม7อันนี้แล้วก็8 อันนี้
แปด
ไม่ถูก
มันก็เรียงมาเรียงล่างไปบนอ่ะ
งั้นก็ อะไร 8
อืมจากล่างบน
แปดเจ็ดสี่เก้า
8ใช่ไหม 8
ใช่ปะ
8 7
794ป่ะเฮ้ย 8749ดิ
8 7 8 7 4เลข4เลข4อันไหนวะนี่ แล้วก็เลข9อันนี้
เออ
น้ำดิ
เหี้ย
ไม่ง มันเป็นผีอะไรวะที่มันจะมาเกิด
อาบน้ำกัน
ผีไมเคิลแจ็คสัน
พี่ไมเคิลแจ็คสัน
มันเหมือนปะล่ะ
ไปเลย
วิ่งมาดิรอยเหี้ยนะ
กด F กด
chapter ที่
พวกนี้มันต้องหนีผีได้หนีผีของจริงแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้โหแบบโคตรกว้างไอ้เหี้ยแล้วกูให้กูไปทางไหน
ทำไมมีเสียงอ่ะ
ตามไปภูมิไป
วิ่งตรงรัวๆเลยแล้วกัน
ผ่าน โอ้
หัวใจกูจะวายไหมเนาะ
อยากให้มันกระโดดได้วะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ผนึกเหรอ
เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรอ่ะเนี่ยมันบอกว่าอะไรอ่ะ
โคอะไรวะ
เกม
ให้หาเซลล์ เกตเหรอไอ้อะเปลือกเอ้ยคือ
หา
มันหมายว่าเกต
ไอ
เกตอะไรสักอย่างหนึ่งอะให้มาปลดผนึกตรงนี้
อีไอ
เปลือกหอยเปลือกหอย
ไอ
เออ
ผีเสื้อป่ะไอ
เปลือกหอย
ผีเสื้อสีขาวอ่ะ ใช่ป่าวะ
ผนึก ผนึกซากอสูรมิว
<laughs> ยีโนไลท์เไลท์ ไปหาใส่ไอ้อะ เนี่ยมันต้องให้เซลล์อะไอเกต ต้องหาเปลือกอะไรสักอย่าง เหมือนจะเป็นเกล็ดหรือไม่ก็เปลือกนี่แหละ
เฮ้ย อะไรวิ่งผ่านไปว่าเมื่อกี้ตัวดำๆอ่ะไกลๆนู่นเลยเมื่อกี้นู่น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 อ่ะ
โอ้โหโคตรยาว โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงอย่า
เนี่ย มาสักทีดิ
เลย
กูจะ
อันนี้ความไปมึงอย่า ไม่ทำดีวะ
หาอะไรเนี่ย
โอ้ยไงเหี้ยไม่คอโคตรยาวเหี้ยแม่งวิ่งผ่าน หรือว่ามันเฝ้าตรงนั้นวะเออเราไปดีกว่าล่าท้าผี
เฮ้ยตรงนั้นตรง
เออ ไอ้ตรง
เอ้ย
ไอ้ตรงที่ผีอยู่มันจะมีของสำคัญอยู่
อุ้ยอุ้ย
ขอพัฒนาไม่น่าก่อน เฮ้ยมันมาหามึงว่ะไอ้บูมมึงมันหามึงวิ่งมาแล้ว
อยู่ ชิบหายแล้ว อุ้ยเสียงใกล้มาก
อยู่ข้างหลังเรามิว
เออ อุ้ยเต็มละ
ไอ้เหี้ยแม่งตามตามไม่อยู่
เฮ้ย
อุ้ย
ตายละ
ตาม
เอ้าเกิดใหม่ตรงเกิดใหม่ตรงนี้เลย
ตามมึงไปเนี่ย เฮ้ยตรงนู้นน่ะบ้านบ้านบ้านเฮ้ยเจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้ว
เอ้าลีโอก็ตายเหรอ
นี่มีสองตัว
เออ
อยู่ตรงไหน โอ้ยมีเสือป่าจระเข้ไอ้เหี้ยแม่งตาย
ไปไปวิ่ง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  อุ้ยมันวิ่งมาแล้ว
อะไรเนี่ย ปี
มีเสือป่าจระเข้เฮ้ยเจอศาลเจ้าเจอศาลเจ้า
อะไรเนี่ยไอ้สีขาวๆคืออะไรอ่ะ
ใช่เหรอเอ้ยลีโอเจอแล้ว
อ้าวมึงตายเหรอ
หา หาเจอแล้ว
ตรงไหนวะ
อยู่เนี่ยบ้านอ่ะ
กูเอากูตาย
นะ เห็นกูปะ
กำลังไปกำลังไปกำลังวิ่งไป ถ้าผีไม่ได้มาหาวะก่อนนะ
มันเล่นยังไงอ่ะ
นั่นไงมันมาแล้ว
ต้องกดอะไรอุ้ย ผีอยู่ดัก ดักหน้าบ้านเด้อ ระวังเด้อ
พี่
มาแล้วใกล้มากใกล้มาก
ผีไม่มีสองตัวไอ้เหี้ยแม่งโอ้
มันติด
มันวิ่งหากูไอ้เหี้ย
เสาอ่ะ มันติดเสา
อ๋อ
วิ่งโคตรเร็วเลยผีแม่งวิ่งโคตรเร็ว
มันติดเสาอะเมื่อกี้
อ๋ออ๋อมันให้เรียงสายรางสายไฟนี่หว่า
ผีวิ่งไปแล้วเร็วๆวิ่งวิ่งวิ่งภูมิวิ่ง
โอเค พวกมึงไปรอแหละ กูเสร็จแล้ว
ภูมิวิ่ง ภูมิวิ่ง วิ่งดิภูมิ
วิ่ง มันตามหลังมึงมาแล้วไอ้
เฮ้ยได้ดาบอ่ะ มาเอาดาบ
แป๊บนึงแป๊บนึงลีโออย่าเพิ่งไป
เหี้ยเหี้ย อะไรเนี่ยอันนี้โซ่ดาบ ดีเหรอ
มาดิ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 เรียบหมดเลย
กดที
มา กูได้ดาบมาแล้ว เลด มีควิป
มาดิมาดิ
ไม่เห็นมี
ดาบใช้ไงวะ
มาดิมาดิ มาดิมาดิเอา
โจมตีเหรอ่ะ
ทำไมดา
อืม
บมาความลงวะ
เออ
เฮ้ยมันต้องมีคนเขียนด้วย ใช้ไงอ่ะ
เออว่ะ
ก็
เออไอตอนกูเดินไปทางนู้นอ่ะมันมีศาลเจ้าอยู่ของผีอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่
อาจจะต้องเอาดาบนี้ไปปักป่ะ
เออน่าจะไปปิดผนึกซาอสูรอ่ะ
ไปเลยลีโอ
ตรงนู้นตรงกลางเลยตรงกลางแม่น้ำเลยอะเพื่อน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้ว ตัวใครตัวมัน
มันตามกูปะ
มันตามกูอ่ะกูตายแล้ว ไอ้เหี้ยผีวิ่งโคตรเร็วเลยบอก
กูกำลังไป กูกำลังไปกูกำลังไป
เปลี่ยน โอ้ยแล้วกูต้องไปเอาดาบใหม่ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้มิวเหรอ
เออกูอยู่นี่
อ๋อ
กูไปเอาดาบใหม่ก่อน
เออสู้ๆแล้วกูไปรอกัน ถ้ำเราต้องไปถ้ำใช่ไหม
เออต้องไปถ้ำ ไปถ้ำนั้นอะ
ปักแล้วปักแล้วเอาดาบปักแล้ว
เดี๋ยวก่อน
มีเสียง
พยายาม
เอาดาบปักแล้ว
ปักโอ
เหี้ย
มันตามหลังมา
มันหลอน
มันตามหลังกูมา อย่านะ
อย่าไม่ได้ถ้าแบบนี้มึงต้องไปเอาดาบใหม่แล้วเว้ย
ตายแล้วเอ้ยแต่กูเอาดาบปักไปแล้วนะเพื่อน
เออ
ปักตรงไหนนะ ศาลเจ้าอ่ะ
เออ
ดีแล้วเราต้องไปตรงไหนต่ออะหรือว่าเออหรือว่าเราต้องไปตรงเกตตรงนั้นวะมันบอกว่าตอนนี้สมมติว่าเราต้องลงไปข้างล่าง
นี่ไงมันมี
มิวรอด้วยมิวรอด้วย
เนื้อเรื่องใหม่เข้ามาแล้ว
ที่ดูดิแล้วมันมาเฝ้าหน้าบ้านเรา
เฮ้ยเปิดแล้ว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 มาเลยเปิดแล้วมาเลย
เฮ้ย มิวมิว
มาเกตแล้วใช่ปะเดี๋ยววิ่งไป
เปิดแล้ว
มันอยู่ไหนมิวกู
อยู่ข้างๆกูอ่ะมันจะตามกู
ไม่ใช่ผี
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งไปแล้ว มาเร็วๆเพื่อน
วิ่งมาราธอน
ที่ stamina หมดอูข้างหน้ากูเลยนี่หว่า stamina หมดอย่าเพิ่งหมดนะ
มาแล้วตามหลังมาแล้ว
มิวตามหลังมึงอ่ะ
ตามมาแล้วโดน
เออเห็นอะไรแหละ
แน่ๆคนนึงนั่นไง
ตายแล้วพวก มันเอาดาบมาแล้วใช่ไหมพวกกูคงไม่ต้องไปเอาดาบแล้ว
ต้องใช้อีกไหมเนี่ยหรือไม่ต้อง
อาจจะไม่ต้องนะแต่มันมีโซ่อยู่อะไม่รู้ดิ
มัน
ก็ต้องใช้
ไปครับ
รอมิวก่อน
เฮ้ย เฮ้ยกูเข้าไปแล้วอ่ะ
โอ้โหเร็วไม่รอเพื่อนเลยมิวมาเร็วไปลงไหม โอ้มันทีละคนน่ะ
โอ้โห เฮ้ยผนึกสร้างศูนย์นี่เสิร์อันนี้มันสู้จักร
เร็วดิ
เราอยู่ในตัวเก้าหาง
เฮโดเก้า
อยู่
เรนเทิร์น
อะไรนะเราอยู่ไหนนะเราอยู่ในก้าวหางเหรอ
เหมือนไม่
อะไร
ต่อที่เอออะไรอ่ะ
Are you really of it
เฟรน เอาชีวิตรอด
หาเพื่อนหาเพื่อนแล้วเอาชีวิตรอด
อันนี้น่าจะเป็นคำพูดของผีมั้ย
เอา
มองอะไรไม่เห็นเลยจ้าข้างใน
ไม่ดีไม่ดีไม่กลัวหรอก
เอาไปดิไปดิไปดิ
ไม่ดีอุ้ยเหี้ยเอ้ย ไม่ดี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 
มันให้เรา
โอ้
มันให้เราจุกไปเนี่ย
ไม่ดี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 ไม่กลัวหรอก ตายก็ตาย ไม่ดี
เฮ้ยเราวิ่งผ่านไปเลยนะนี่หว่ามัน ระเบิดเบาอยู่
อู้เจ๊อุ้ยเบาก็เฮียแล้วจะตายแล้วเนี่ย
ผ่านนะ ผมเห็นเลือดกูว่าครึ่งหนึ่งเลย
เฮ้ย
อุ้ย ปีเท่าหนึ่งซ่าศูนย์ด้วย
อู้อู้ตัวเฮียอะไรวะ
ผีตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันให้
เฮ้ย
อะไรอะ
มันให้เราเอาไปวางไว้นั่นน่ะเห็นกับประตูป่ะ
ใคร เก็บไว้อ่ะ ไม่ที่กูไม่มีอ่ะ
อะอะไรคืออะไร มีดาบอะ ใช้ต้องใช้ด้วยปะวะ ไม่ต้อง
ใคร ใน
มึงเราเอาไปปักดิ
เออลองแบบ
เออ
เออมันต้องใส่
ไม่ได้
นั่นมันมีให้กดอีเนี่ยมันเป็นเพจวะมันเขียนว่าเพจป่ะหรืออะไร
เฮ้ยหรือว่าเราต้องปีนต้นไม้วะ
ลองปีนเลย
เอาเกียร์อะ มันต้องมี jump scare แน่เลย มีอะไรปะ
เดี๋ยวนี่ไงให้เอาผีเสื้อใช่ปะ
น่าจะเก็บ
สปิเนี่ยได้ผีเสื้อมาแล้วเอาสปิริตวางไว้
เออ
โอเคเอาไปวางเลย
วางเลยวางเลยวางเลย
วางแล้ววางแล้ว
ไปเลย
แล้วก็ต้องไปประตูนะ
ยังไงเปิดแล้วไปเลย
chapter ที่สามเราผ่านแล้ว
ก็เฮียฮะ
ว่ามันไม่ถึงความจริงไอ้ที่นี่อย่าบอก
ไปมา ไอ้
ความหรอวะเราต้องสู้
คุณแน่ใจ มัน เป็นคำผิด
เฮ้ย
Know your right
ของที่ฉัน
มาดิมาดิไม่กลัวหรอก มาดิมาดิ
หน้าจุ่มนะ loading มันเขียนว่า loading อะ
โอ้ย ไอ้ตึกตักว่ะ
ใจลึก
เดี๋ยวเชื่อ
เฮ้ยทำไมมันโหลดนานจังวะ
เอออ้าว
โหลดนานจังวะ
เอ้า
อย่าเน็ตหลุดเด้ออย่าเน็ตหลุดไอ้สัส
ชื่อหนุนนานเกิน
ทำไมเนี่ย
เอา
นี่ไง